กระโดดแบบนี้เลยเหรอ ไม้นี้เรียบร้อยครับผม ดิ้นเข้าไป ดิ้นเข้าไปเลย ฟุบ เรียบร้อย นี่โฉบ มาดูปลากันท่านผู้ชม นี่ นี่เลยครับผม ติด มินมิน นี่นะครับ เป็น Choice Alien นะครับผมจาก Family Fishing นะครับผม ดูสกอน นี่ครับผมหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับผม นะ ตัวเหยื่อจะเป็นน้ำหนัก หกจุดหนึ่ง กรัมนะครับผมขนาด หกจุดสาม เซน เบ็ด สาม โอ นะครับผมสำหรับงานปลาช่อนโดยตรงเลย นะนี่ฮะ ไม่พลาดไม่พลาด โอเคฝากด้วยครับผมแล้วก็จะเป็นสาย พี อี ก็จะเป็น นี่สาย พี อี อะตอม ถักแปดนะครับผมตัวนี้สามสิบปอนด์นะครับผมสำหรับปลาช่อนนะ โอเคครับผม หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศเลยนะครับ ทั้งสาย พี อี แล้วก็เหยื่อตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแพ็กเกจนะครับผม หนึ่งชุด หนึ่งชุดจะได้แบบนี้นะครับผม จะได้ เหยื่อห้าตัวนะครับผมแล้วก็ตะขอสามโออีกหนึ่งตัวนะครับ นี่จาก Family Fishing นะครับผม พิมพ์ตัวนี้เลยนะครับ นี่ โอเค สุดยอดมากครับผม เนี่ยเหมือนจะไปตรงตรงที่มันกัดนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม เหมือนจะเป็น ไม่คอกนะครับผมดูมันเรียวๆผอมๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นเนี่ย ดูวิธีดูคอกนะครับเนี่ย ที่เป็นจุดแดงๆอยู่ แล้วเหมือนเหมือนมันเคยโดน เบ็ดมาด้วยนะเนี่ย แต่มันน่าจะหลุดมาหรือเขาปล่อยไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ แต่นี่ไม่มีหลุดครับผม โอเค แล้วก็ปล่อยคืนนะครับ นี่เลย ไปเลย โอเค เนี่ยฮะ ฝากด้วย Choice Alien นะครับผมตอนนี้เป็นสีชมพู